ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระเนื้อผงน้ำมันของหลวงพ่อกวยนะครับ ในปีต่างๆนะครับนี่ฮะเนื้อพระจะประมาณนี้นะครับพระที่สร้างในตั้งแต่สมัยปี 2513 ถึงปี 2521 นะครับ เนื้อพระจะประมาณนี้นะครับสังเกตดูนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับวันนี้เอาเนื้อผงน้ำมันให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองมาดูองค์แรกนะครับ องค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์จัมโบ้นะครับออกที่วัดหนองแขมนะครับเนี่ยข้างหลังจะเขียนว่าวนขนะครับเนี่ย วัดหนองแขมนะครับปี 2521 หลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกนะครับเนี่ย สมัยนั้นหลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกแล้วก็ได้นำพระบางส่วนนะครับ พระสมเด็จบางส่วนมาแจกลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับเนี่ย เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเนี่ยออกวัดหนองแขมนะครับ ปี 2521 นะครับพิมพ์จัมโบ้นะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จ นะฮะนี่ฐาน3ชั้นนะครับเนี่ย ด้านหลังจะเป็นยัน5นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับเนี่ยปั๊มลงไปนะครับ สร้างอยู่ประมาณปี 2513 ถึงปี 2515 นะครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็นสมเด็จ ปี 2515 นะครับ ฝังกุนะครับมีฝังกุด้วยนะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับจะมีคราบกุมีคราบความเก่าอยู่นะครับ แต่กุเมื่อปี 37 นะครับมีทั้งลงกุและไม่ได้ลงกุนะครับเนี่ยองค์นี้จะได้ฝังกุไว้นะครับจะเห็นคราบกุคราบความเก่านะครับอยู่ตามองค์พระนะครับ นี่ฮะ เป็นสมเด็จ ฐาน3ชั้นนะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะหลังยัน5เหมือนกันนะครับนี่ฮะฐาน3ชั้นนะครับนี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นยันนี่ฮะ เป็นยัน5นะครับนี่ฮะ องค์ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะ เป็นพระผงสุพรรณนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะค่อนข้างจะหายากนะครับพิมพ์นี้นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับผงสุพรรณนะครับ ด้านหลังจะมองเห็นรอยนิ้วมืออย่างนี้นะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อผงน้ำมันทั้งนั้นนะครับ องค์นี้นะครับองค์ต่อมาก็จะเป็นนะครับนี่ฮะ พระนางพญานะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบบางองค์ก็จะมีรอยนิ้วมือนะครับ ครับองค์ต่อมานะครับองค์นี้ก็จะเป็น พระนางพญาเหมือนกันนะครับเนื้อผงน้ำมันพิมพ์กลางนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์กลางนะครับเนี่ย เนื้อผงน้ำมันนะครับ เนี่ยสร้างอยู่ราวๆปี 2515 13 ถึง 15 นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูแถวที่2นะครับแถวที่2องค์นี้ก็จะเป็น พิมพ์เกศชโยนะครับนี่ฮะหูบายศรีนะครับเนี่ยฐาน9ชั้นพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อผงน้ำมันเหมือนกันนะครับเนี่ยสังเกตนะครับเนื้อผงน้ำมันจะเก่านะครับ นี่ฮะได้อายุนะครับ ท่านใดชอบก็ทักมาได้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็น สมเด็จนี่ฮะพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันห้านะครับนี่ฮะ เนื้อผงน้ำมันเหมือนกันนะครับ องค์ต่อมานะครับจะเป็นสมเด็จสายลุงนะครับเนี่ยพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับเนี่ยหลังยันห้านะครับ พิมพ์สายลุงนะครับ สร้างอยู่ประมาณปี 2513 ถึงปี 2515 นะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับบางท่านก็เรียกพิมพ์เล็กพิมพ์คะแนนนะครับเนี่ย นี่หลังยันห้าเหมือนกันนะครับเนี่ยสมเด็จพิมพ์เล็กหลังยันห้านะครับ องค์ต่อมานะครับสมเด็จปกโพย้อยนะครับนี่ฮะจะมีปกโพย้อยนะครับเนี่ยเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ฮะสมเด็จปกโพย้อยพิมพ์เล็กนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะ แล้วก็องค์ต่อมานะครับนี่นางกวักนะครับแม่นางกวักพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับนางกวักพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ ทุกวันนี้เริ่มหายากแล้วนะครับนี่ฮะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันห้านะครับบางองค์ก็จะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้ก็จะเป็น แม่นางกวักเหมือนกันนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ด้านหลังองค์นี้หลังเรียบนะครับ ครับองค์ต่อมาก็จะเป็น พิมพ์เล็กนะครับแม่นางกวักพิมพ์เล็กนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ ถือว่าเป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมนะครับนี่ฮะ ตอนนี้ต่างประเทศก็ สนใจนะครับเยอะนะครับ ประเทศไต้หวันประเทศจีนนี่ครับ ต้องรีบเก็บสะสมนะครับต่อไปจะหายากแล้วนะครับนี่ฮะ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ ครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับก็จะเป็นแม่นางกวักเหมือนกันนะครับ นางกวักเนื้อผงน้ำมันพิมพ์เล็กนะครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นแม่นางกวักพิมพ์เล็กนะครับเนี่ยเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ฮะต่างประเทศนะครับสะสม พระของหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันเยอะนะครับต่อไปจะหายากแล้วนะครับพวกเรานะครับใครจะสะสมก็ต้องรีบสะสมแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหากท่านใดสนใจนะครับจะแบ่งเช่าบูชานะครับพระที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับสามารถทักเข้ามาได้นะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ